เอาไปดูอีกหนึ่งรัฐมนตรีที่วันนี้ไปลงพื้นที่แล้วโอ้โห ภาพออกมาในโซเชียลน่ารักจริงๆค่ะ
ครับ
รัฐมนตรีอนุทินค่ะ
ครับ
ไปร่วมงานที่เป็นการคือเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดเลยเลยนะ
ทุกปีครับคุณชาดามีรัฐมนตรีมีคนสำคัญเนี่ยไปร่วมงานผีตาโขนเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะ ชื่อจริงๆเขาชื่องานประเพณีบุญหลวง
ครับ
หรือว่าการละเล่นผีตาโขน
นี่ฮะคุณผู้ชมนี่ฮะที่ปีนี้ไม่เหมือนใครคือดูชุดของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนี่ครับใส่ชุดแล้วเป็นไงฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะนี่ฮะ มีเสียงไหมเอ่ยมีซาวไหม
คุณอนุทินเนี่ย เซิร์งอย่างนี้เลยนะบอกว่าดีใจอย่างมากยินดีที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่กับการเปิดงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี
อ่า
2567 นี้นี่จะเป็นการผลักดันการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้มีชื่อเสียงกระจายออกไปค่ะและจะได้ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างมหาศาลคุณอนุทินบอกเลยว่างานนี้โบราณท่านบอกไว้ว่าถ้าใครก็ตามที่ได้ใส่ชุดผีตาโขนแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นท่านก็เลยเต็มใจอย่างยิ่งเลยที่จะใส่ชุดนี้และท่านก็บอกว่านี่คือประสบการณ์ที่ดีในชีวิตของท่านค่ะ
สำหรับบุญประเพณีงานนี้นะครับบุญหลวงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการละเล่นผีตาโขนเป็นงานประเพณีประจำอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยซึ่งจัดขึ้นนะครับวัน15ค่ำเดือน6ของทุกปีช่วงปลายเดือนมิถุนายนหรือต้นเดือนกรกฎาคมที่ถนนหลายสายของอำเภอด่านซ้ายเนี่ยหรือที่อื่นๆในจังหวัดเลยเนี่ยโดยเฉพาะงานเนี่ยบรรยากาศมีแต่ความสนุกสนานรื่นเริงมีคนชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ยมาร่วมงานมากมายปีนี้จัดกิจกรรม 7-9 กรกฎาคมยังพอมีเวลา
ก็คือเปิดงานจริงๆตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่ว่าวันนี้เหมือนเปิดเป็นทางการ
ฮะ ครับ
แล้วคุณอนุทินก็ไปร่วมด้วยการละเล่นผีตาโขนนี้ถือเป็นประเพณีที่ทำกันมาอย่างยาวนานและเขาบอกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเลยซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ปฏิบัติและสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษนะคะก็เลยทำให้งานประเพณีผีตาโขนนี้เป็นงานประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดเลยค่ะในขณะเดียวกันงานบุญครั้งนี้เขาก็เหมือนกับเป็นงานเหมือนกับคล้ายๆถ้าเป็นที่อื่นบางทีอาจจะเรียกบุญผเวท
อืม
บุญบั้งไฟแล้วแต่เขาจะเรียกแต่มันเหมือนเป็นงานสะเดาะเคราะห์บ้านเมืองนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สร้างรายได้แน่นอนเพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยบอกว่าแม้ว่าช่วงนี้จะยังไม่ใช่ช่วงฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยแต่ว่าฤดูฝนแบบนี้มันจะมีงานบุญหลวงแบบนี้กับงานละเล่นผีตาโขนแบบนี้ที่สร้าง
ฮะ
แรงจูงใจสร้างแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมา ทุกๆปีนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ 5-6 หมื่นคน
ฮะ
ปีนี้เขาคาดการณ์กันเลยค่ะว่าน่าจะมาสักประมาณ 60,000 คนนะคะ และตลอด 3 วันนี้เชื่อไหมคะเม็ดเงินสะพัดจริงๆ น่าจะไม่ต่ำกว่า 70 ล้านบาทเลยค่ะ
ที่สำคัญที่สุดนะฮะ ผีตาโขนเนี่ยไปทั่วโลกนะฮะ
อืม
เวลามีงานใหญ่งานอะไรไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปสหรัฐอเมริกาพอดี มีน้องที่ทำงานอยู่ที่เลยเนี่ยเขาได้ไปอิตาลีฝรั่งเศสเพราะมันจะมีเทศกาลแบบเนี้ยแล้วก็เขาจะเอาผีทั่วโลกเนี่ยไปรวมกัน
อืม
หรือว่าเวลาเราแสดงสัญลักษณ์เนี่ยแล้วต่างชาติชอบมากนะแล้วที่สำคัญนะอุปกรณ์ที่มาทำผีตาโขนเนี่ย มันมาจากไม้ไผ่มันเป็นที่นึ่งข้าวเหนียวดัดแปลงใกล้เคียงเพราะหวด
ค่ะ หวดอะนะ เออ
แล้วมันราคาไม่แพงเพราะฉะนั้นใครไปเนี่ยก็ซื้อเป็นที่ระลึกได้
ค่ะ
มันไม่เหมือนอย่างศิลปะชั้นสูงโขนเนี่ยโอ้โห
อันนั้นอาจจะแพงหน่อย
มัน แพงมาก
อันนี้พอราคามันย่อมเยาหน่อยก็จับต้องได้ใช่ไหมคะพอมาสวมปุ๊บมันก็มีสิ่งดีๆเข้าตัวอะไรอย่างนี้
แต่ อันนี้จับต้องได้ จับต้องได้จับต้องได้ และ
อย่างคุณอนุทินบอก
<laughs> มีทั้งขนาดใหญ่แบบหัวโขนอย่างที่คุณอนุทินใส่หรือจะมีแบบเป็นตั้งเป็นของที่ระลึกเป็นไซส์เล็กเอาไปรับวางห้องรับแขกหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
มีหมดฮะผมไปมาแล้วสนุกมากครับ